สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการศึกษากับคุณกิติพันธ์ นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
สรุปข่าวแรกในวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับได้เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาอกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับแล้วก็อกคสส่วนราชการครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมมอบนโยบาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายจตุรนต์ฉายแสงเป็นประธานการประชุมสัมมนาอกคสเขตพื้นที่การศึกษาและอกคสส่วนราชการภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่โรงแรมเซ็นทราจังหวัดอุดรธานีมีผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนากว่า700คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวตอนหนึ่งว่าบทบาทของอกคสมีความสำคัญมากเพราะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษารวมทั้งประสิทธิภาพขวัญกำลังใจในการทำงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งมีผลโดยตรงถึงความสำเร็จของการบริหารจัดการของหน่วยงานในเขตพื้นที่การศึกษา การที่สำนักงานกคส.ได้จัดประชุมเป็นรายภูมิภาคทั้ง4ภูมิภาคนั้นก็เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาและเพิ่มศักยภาพในการทำงานจึงมีประโยชน์มากในการบริหารงานบุคคลของอกคส.ทั่วประเทศในการยกระดับคุณภาพการศึกษาในปัจจุบันและในอนาคต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวต่อว่าในส่วนของนโยบายด้านการปฏิรูปการศึกษาซึ่งจะต้องดำเนินการในหลายด้านไปพร้อมๆกันนั้นส่วนที่มีความจำเป็นและขาดไม่ได้ก็คือการตั้งเป้าหมายด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่จะต้องมีตัวชี้วัดอย่างเช่นตัวชี้วัดระบบทดสอบการวัดประเมินผลที่เป็นปัญหาใหญ่ของการศึกษาไทยที่ไม่มีระบบการทดสอบกลางมาเป็นเวลากว่า 20 ปีดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงต้องหาแนวทางปฏิบัติที่ดีเพื่อใช้วัดประเมินผลทางการศึกษาหากเราไม่มีการทดสอบประเมินผลอย่างเป็นระบบก็จะมีเสียงสะท้อนนะครับของครูว่าเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งบางครั้งเป็นความจริงแต่บางครั้งก็เป็นเรื่องของความรู้สึกดังนั้นการปฏิรูปการศึกษาจึงต้องทำอย่างเป็นระบบอกคส.จึงต้องมีระบบข้อมูลเหล่านี้และก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบและรับผิดชอบในการบริหารงานบุคคลด้วยในขณะที่รัฐมนตรี ก็ยังต้องถูกตรวจสอบจากนายกรัฐมนตรี สภาผู้แทนราษฎรประชาชนสังคมรวมถึงสื่อมวลชน ดังนั้นในความเป็นจริงอกคส.ก็ควรรับผิดชอบต่อครูประชาชนชุมชนภาคเอกชนในพื้นที่ของตนเองตัวอย่างก็คือในบางพื้นที่การศึกษามีผลการประเมินวิทยาฐานะครูและผู้บริหารอยู่ในระดับที่สูงมากแต่ขณะเดียวกันกลับมีคุณภาพผลสัมฤทธิ์นักเรียนต่ำมากและมีโรงเรียนถูกปล่อยปละละเลยกรณีเช่นนี้จึงถือเป็นบทบาทหน้าที่ของอกคส.ที่จะต้องมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพเช่นกันด้วยนะครับ เช่นให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเพื่อให้เขตพื้นที่การศึกษานั้นๆเกิดการยกระดับคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ฝากประเด็นให้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอาทิครูผู้สอนทางด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามีสื่อใหม่เกิดขึ้นมากมายครูจะต้องมีความรู้ความสามารถในการเรียนการสอนด้วย ICT รูปแบบใหม่ๆรวมทั้งสามารถใช้แท็บเล็ตจัดการศึกษาใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนได้อย่างเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดปราจีนบุรี นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานศึกษาที่ประสบเหตุอุทกภัยและมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ที่โรงเรียนปราจีนราษฎรบำรุงอำเภอเมืองปราจีนบุรีและที่โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มอำเภอศรีมหาโพธิ์เมื่อเย็นวันที่ 26 กันยายน 2556 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวระหว่างการตรวจเยี่ยมว่าการเดินทางมาในวันนี้เพื่อให้กำลังใจดูแลรับฟังปัญหาจากประชาชนและสถานศึกษาที่ประสบอุทกภัยโดยทราบจากรายงานว่าขณะนี้มีโรงเรียนในจังหวัดปราจีนบุรีที่ถูกน้ำท่วมแล้ว 30 โรงเรียนและมีนักเรียนที่ได้รับผลกระทบกว่า 7,000 คนในส่วนนี้ได้กำชับให้เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือหากน้ำท่วมนานหลายวันหรือเป็นสัปดาห์ก็จะมีการดูแลให้เด็กนักเรียนได้เรียนหนังสืออย่างไรบ้างโดยอาจจะหารือ ในการขอยืมสถานที่จากสถานศึกษาใกล้เคียงใช้เป็นที่สอนหนังสือชั่วคราวนะครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนื่องจากเห็นว่าการปิดโรงเรียนนานเกินไปก็จะกระทบต่อการเรียนของเด็กและหากมีเรื่องที่เดือดร้อนและจำเป็นที่จะต้องขอรับการสนับสนุนจากส่วนกลางโดยเร่งด่วนก็ให้รีบรายงานไปที่หน่วยงานต้นสังกัดหรือกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ คือตอนนี้จะดูนะครับว่าถ้า โรงเรียนไหนประเมินว่าน้ำจะท่วมนาน เช่น1 อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย ก็อยากจะให้ดูเรื่องหาที่เรียนให้เด็กเรียนนะครับเพราะว่าในโรงเรียนที่น้ำท่วมแบบนี้เนี่ยเรียนไม่ได้เลย ทีนี้ถ้าท่วมนานซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ทราบทาง คนในพื้นที่จะพอทราบนะครับดูจากสถิติดูจาก การที่ฝนตกในช่วงนี้เนี่ยถ้าคาดว่าจะท่วมนานนะครับก็ควรจะหาที่ให้เด็กเรียนซึ่งก็ไปหาอาคารสถานที่ ในพื้นที่ใกล้เคียงถ้าไม่ไกลเกินไปนะครับก็ไปจัดสอนกันในอาคารในพื้นที่เหล่านั้นนะครับเพราะว่าพื้นที่นี่มันจะมีสลับกัน บางจุดน้ำท่วมบางจุดพอข้ามไปหน่อยก็เป็นช่วงที่เป็นที่ดอนบ้างก็น้ำไม่ท่วม ว่าที่สำคัญคือเรื่องข้าวของเครื่องใช้เรื่องความเดือดร้อนเนี่ย คิดว่ามีหลายหน่วยงานช่วยดูแลครับในส่วนโรงเรียนทางหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ดูแลอยู่แต่เรื่องที่เป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องการต้องหยุดเรียนของเด็กนะครับส่วนการซ่อมแซมอาคารต่างๆก็ มีระบบที่รองรับอยู่แล้วครับทางรัฐบาล ก็กำชับให้ช่วยกันดูแลและรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องที่จำเป็นนะครับรวมทั้งท่านนายกก็ได้กำชับสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่ ช่วยกันดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วก็
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความขอบคุณสถานศึกษาอาชีวศึกษาทุกแห่งที่มีความพร้อมและให้การช่วยเหลือประชาชนในเรื่องต่างๆเป็นอย่างมาก อย่างเช่นหน่วย Fix It Center ที่ช่วยบริการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆและสร้างห้องสุขาเคลื่อนที่ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญต่อการช่วยเหลือประชาชนในเหตุการณ์ต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง
ตามไปดูภารกิจที่ผ่านมาของนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เดินทางไปยังกระทรวงศึกษาธิการเกาหลีใต้เพื่อพบปะหารือกับนายโซนัมซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนา ICT กระทรวงศึกษาธิการไทยเกาหลีใต้ร่วมมือพัฒนา ICT เพื่อการศึกษาร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยและร่วมพัฒนาการสอนภาษาเกาหลีในประเทศไทย นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไทยได้เดินทางไปกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้เพื่อพบปะหารือกับนายโซนัมซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้
ก็จะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงการหารือในครั้งนี้ว่านายโซนัมซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเกาหลีใต้ได้อธิบายถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างการศึกษากับเศรษฐกิจของประเทศว่าการศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขณะเดียวกันเศรษฐกิจที่เติบโตก็ทำให้การศึกษามีคุณภาพที่สูงขึ้นโดยได้ยกตัวอย่างจากจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนในอดีตที่มีจำนวนมากถึง100คนแต่ในปัจจุบันมีไม่เกิน30คนซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมควบคู่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนทั้งสังคมเช่นประชาชนผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการศึกษาและเอาใจใส่ต่อการศึกษาของบุตรหลาน
แจ้งความต้องการ
การศึกษาในเกาหลีใต้มีภาคเอกชนเข้ามาจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมากถึง40%ส่วนประถมศึกษายิ่งสูงมากขึ้นถึง80%ส่วนกระทรวงศึกษาธิการมีบทบาทหน้าที่ในการประกันคุณภาพการศึกษาของเอกชนรวมทั้งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เหลือของประเทศ จากการหารือกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้มีความยินดีที่จะร่วมมือกับไทยใน 3 ประเด็นสำคัญคือ 1. แนวทางการใช้ ICT เพื่อนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการศึกษา ซึ่งเกาหลีใต้มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้สูงมาก ทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐานบุคลากร ระบบบริหารจัดการ และเนื้อหาที่ใช้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รวมทั้งแนวทางพัฒนาครูผู้สอนเพื่อใช้ ICT ในการเรียนการสอน 2. ความร่วมมือในการวิจัยและการพัฒนาการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ซึ่งจะมีโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยของสองประเทศอย่างต่อเนื่อง 3. การส่งเสริมการสอนภาษาเกาหลีในประเทศไทย ซึ่งยังมีไม่มากนัก แต่เป็นแนวโน้มที่ดีที่นักเรียนนักศึกษาของไทยจะได้สนใจเรียนภาษาเกาหลีกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเกาหลีจะให้ความร่วมมือสนับสนุนจัดการเรียนการสอนภาษาเกาหลีในไทยอย่างมีคุณภาพให้มากขึ้น สำหรับการหารือในครั้งนี้นะคะ จะนำไปสู่ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองให้มากขึ้น ตามไปดูการอบรมผู้บังคับบัญชาการลูกเสือระดับ LTC ของผู้บริหารระดับสูงกับคุณวิสิตเจรนัยกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นับเป็นเวลา 4 วันนะครับ ที่บุคลากรของกศน ทั้งระดับผู้บริหารระดับสูงของกศน ผู้บริหารระดับจังหวัด และผู้บริหารระดับอำเภอ ได้ร่วมเข้ารับการฝึกอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้น LTC ที่ค่ายวชิราวุธแห่งนี้ครับ ในแต่ละวันผู้เข้ารับการฝึกอบรม จะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือที่หลากหลาย อีกทั้งทำกิจกรรมกลุ่มในห้องฝึกอบรม และกิจกรรมกลุ่มกลางแจ้ง รวมถึงกิจกรรมการศึกษานอกสถานที่ โดยเนื้อหาการฝึกอบรม ได้เน้นหนักให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หลักการและเทคนิคการฝึกอบรม การวางแผน การออกแบบ การฝึกอบรม และกิจกรรมลูกเสือที่หลากหลาย
ผมเอง รู้สึกมีความประทับใจที่ ได้ เข้ามาร่วมรับการฝึกอบรม เราได้สมาชิก เราได้ทำงานเป็นทีมกับผู้บริหารนี่สิ่งหนึ่งที่กศนเองเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิด นะครับกับผู้บริหารในระดับจังหวัดหรืออำเภอ ซึ่งครั้งนี้ ถือว่า เราได้ประโยชน์2อย่าง ประโยชน์ที่1เราได้เข้าใจเรื่องของการเป็นผู้บังคับบัญชาในการที่จะให้ฝึกอบรมตามหลักสูตร LTC แต่ประเด็นที่2เนี่ยเราได้เข้าใจพฤติกรรม และได้เข้าใจความคิดความอ่านของผู้บริหารกศนในระดับจังหวัดนะฮะที่เข้ามาอบรมในวันนี้นะฮะนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความใกล้ชิดระหว่างผู้บริหารระดับสูงของกรมกับระดับจังหวัดเนี่ย ได้คิดร่วมกันและเข้าใจงานที่จะปูทางไปสู่การดำเนินงานในภารกิจกศน.โดยเฉพาะการที่จะต้องนำลูกเสือ กิจการของลูกเสือเนี่ยเข้าไปพัฒนาหรือกล่อมเกลาให้กับประชาชนหรือนักเรียนในภารกิจที่เรารับผิดชอบอยู่
สิ่งประการแรกเลยที่ได้มากที่สุดก็คือได้เพื่อนที่มีความหลากหลายที่มาเรื่องของการทำงานทั้งผอ.จังหวัดทั้งผอ.ส่วนกลางและท่านผอ.กศน.อำเภอและก็จากหน่วยงานอื่นด้วยก็มีการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันและก็แชร์ความรู้สึกที่มีต่อกันอันนี้ได้มากที่สุด อันที่สองที่สำคัญยิ่งก็เช่นเดียวกันคือได้ช่วยเหลือ ได้แบ่งปันซึ่งกันและกันอย่างเช่นเพื่อนของเราอาจจะเจ็บป่วยบ้างอะไรเงี้ยนะครับประเด็นที่3ก็คือได้ องค์ความรู้ที่มากมายที่จากการเข้าระดมกลุ่มโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มในการอบรม3วันเนี่ยจะเน้นในเรื่องของกระบวนการกลุ่มทั้งสิ้นนะทำให้เราเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้การระดมสมองกันที่มากมายแล้วก็ได้สรุปองค์ความรู้ออกมาตรงนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญทั้ง3ด้าน
ก็นอกจากได้ เพื่อนได้ความคุ้นเคย กับเพื่อนกับวิทยากรแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่เราได้รับเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการการเตรียมการฝึกอบรมลูกเสือ ซึ่ง เราเนี่ยก็สามารถเอากระบวนการเหล่านี้ กระบวนการเตรียมการการวางแผนเนี่ยไปใช้กับการจัดการอบรมหรือการจัดกิจกรรมกับกศน.ได้เลยเพราะว่ารูปแบบกระบวนการเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเพียงแต่เนื้อหาสาระอาจจะแตกต่างกันไปเท่านั้นเอง แต่ว่ารูปแบบของลูกเสือเนี่ยก็จะเป็นระบบเป็นระเบียบ ซึ่ง ถ้าเราได้มีความเข้าใจทำความเข้าใจกันวิเคราะห์ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ก็จะเป็นประโยชน์กับ กระบวนการของกศน.มากที่สุดครับ
เรื่องของแนวทางการ พัฒนา เรื่องของ การฝึกอบรมลูกเสือครับ จะ คิดว่าจะ ช่วยทำให้ มีองค์ความรู้และทักษะ เพื่อที่จะไป ส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือของฐานศึกษาได้ อย่างถูกต้องตามกระบวนการลูกเสือครับผม
การมาอบรมครั้งนี้ความรู้ที่เราได้รับเกี่ยวกับ การบริหารเรื่องการจัดการอบรมนะคะก็จะนำไปสู่การจัดอบรมให้กับบุคลากรของกศน.นครนายกแล้วก็นักศึกษาของกศน.ที่เราจะต้องจัดตั้ง กองลูกเสือตามนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
นับเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ท่านเลขาธิการกศนเนี่ยได้มีนโยบายให้ผู้บริหารของสำนักงานกศนทุกระดับเนี่ย ได้มาอบรมผู้อำนวยการลูกเสือชั้นสูงสุดเนี่ย เพื่อทำให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใจ กิจการลูกเสือแล้วก็ได้ร่วมกันวางแผนพัฒนางานของลูกเสือของกศน ให้ประสบความสำเร็จและสิ่งที่ท่านเลขาธิการมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งก็คือการที่ให้กศนทุกจังหวัดเนี่ยตั้งกองลูกเสือให้ได้นะคะแล้วจะทำให้ส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคเนี่ยมีความเข้าใจกันแล้วก็จะทำให้งานของลูกเสือเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
วันนี้ได้มาอบรม ลูกเสือนะครับหลักสูตร LTC นะฮะก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าเรื่องของ แนวคิดปรัชญาหรือ หลักการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะพัฒนา ผู้อำนวยการ ฝึกอบรมลูกเสือนะครับก็สามารถคิดว่าจะสามารถนำไปใช้ในการกำหนดแผนนโยบาย ของสำนักงานกศน นะเพื่อที่จะ ให้หน่วยงานสถานศึกษากศน ทั่วประเทศนะครับได้นำไป ใช้จัดกิจกรรมลูกเสือให้กระจายกว้างขวางมากขึ้นเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาองค์กร พัฒนา ตัวกลุ่มเป้าหมายเองและประโยชน์ในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ เนื่องจากว่าในปีงบประมาณต่อไปสำนักงานกศนมีนโยบายที่จะให้พวกเราได้ดำเนินการจัดกิจกรรมลูกเสือ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนของนักศึกษากศนทั่วประเทศ ได้นำกระบวนการของลูกเสือไปใช้ในการเรียนรู้นะครับ การมาอบรมในครั้งนี้ ผมได้รับความรู้ในเรื่องของการที่จะเป็นผู้บังคับบัญชา สามารถที่จะไปทำหน้าที่ผู้อำนวยการการฝึกอบรมลูกเสือได้เป็นอย่างดีครับ
ประทับใจก็คือตอนนี้เท่าที่ได้เห็นคือกระบวนการกลุ่มของ กลุ่มลูกเสือนะครับ ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและก็ทำให้มี การพัฒนานะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทักษะในการ มีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับทักษะเกี่ยวกับเรื่องลูกเสือ ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนนะครับทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการนำแผนไปสู่การปฏิบัตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทักษะทางกระบวนการของลูกเสือครับ
แน่นอนครับเมื่อท่านเลขาธิการได้กำหนดว่าเราจะใช้ในเรื่องของลูกเสือกศนของเรานะครับเพื่อจะสร้างความปรองดองในชุมชนดังนั้นเราสามารถที่จะไปวางแผนทำในเรื่องของลูกเสือในระดับจังหวัดนะครับรับจัดแล้วก็เริ่มในเรื่องของการ ฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือในความเป็นบุคลากรกศนให้ได้เสร็จแล้วเราก็จะไปขยายผลในการเปิดกองให้ครบทุกกศนอำเภอและก็กศนตำบลต่อไปครับอันนี้ต้อง เป็นแผนที่ชัดเจนซึ่งเป็นนโยบายอยู่แล้วและจากการอบรมครั้งนี้ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องเรานะครับที่มาอบรมครั้งนี้นะครับทุกจังหวัดจะต้องกลับไปในเรื่องทำแผนในเรื่องของการฝึกอบรมในการพัฒนาและก็จะเชื่อมโยงต่อในเรื่องของลูกเสือชาวบ้านนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างความปรองดองสร้างในการพัฒนาชุมชนสังคมของตัวเองต่อไปครับ
สิ่งที่จะดำเนินการต่อไปจากนี้ ก็ทางสำนักงานกศน.กรุงเทพมหานครร่วมกับสถานศึกษากศน.ทั้ง 50 เขตนะครับเราจะพัฒนาให้ครูกศน.ทุกคน มีพื้นฐานความรู้ลูกเสืออย่างน้อยก็คือขั้น BTC นะครับแล้ว ครูที่มีความรู้ถึงขั้น BTC แล้วต้องการจะพัฒนาให้สูงขึ้นในเรื่องของด้านการลูกเสือเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนอกจากนั้นครับเราจะดำเนินการพัฒนาหัวหน้า สถานศึกษาของกศน.เขตทุกคนอย่างน้อยจะต้องผ่านการอบรมในขั้น2ท่อนนะครับแล้วถ้าผู้ใดมีความประสงค์ที่จะอบรมให้มีความรู้สูงมากขึ้นกว่านั้นเราก็จะได้ดำเนินการ ส่งเสริมในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้นักศึกษาของกศน.ได้มีผู้บริหารสถานศึกษาและมีครูกศน.ที่มีความรู้ความสามารถและมีทักษะในเรื่องการลูกเสืออย่างแท้จริง
เพราะฉะนั้น เราชาวกศนนะฮะทุกระดับนะฮะจะนำประโยชน์เรื่องลูกเสือไปกล่อมเกลาเป็นกิจกรรมที่พัฒนาให้ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป
คุณผู้ชมครับ นับได้ว่าบุคลากรของกศน.ที่เข้ารับการฝึกอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้น LTC ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นบุคลากรทางการลูกเสือของกศน.กลุ่มแรกครับ ที่ร่วมในการจัดตั้งกองลูกเสือกศน.ทั่วประเทศครับ และก็กองลูกเสือกศน.ทั่วประเทศนี่นะครับ ก็จะไปร่วมชุมนุมใหญ่ลูกเสือกศน.ทั่วประเทศ ที่จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ
รายงานพิเศษวันนี้นะคะ เราไปดูผลงานการวิจัยของอาจารย์จากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในเรื่องของลูกอมเม็ดหญ้าหมอน้อยเลิกบุหรี่กับคุณปุณธนิตาวากระดวนกันค่ะ
บุหรี่ ภัยร้ายใกล้ตัว บุหรี่ สาเหตุสำคัญของโรคร้ายหลายโรค แต่ทำไมผู้คนจำนวนไม่น้อยยังสูบบุหรี่กันอยู่ แม้ว่าองค์กรต่างๆพยายามรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ แต่ทว่าจำนวนของผู้สูบบุหรี่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่น่าตกใจคือจำนวนผู้เริ่มสูบบุหรี่มีอายุยังน้อย แต่หลายต่อหลายคนที่สูบบุหรี่เองก็พยายามหาทุกวิถีทางที่จะเลิกบุหรี่ บางก็สำเร็จ บ้างก็ล้มเหลว ด้วยเหตุนี้เองทำให้นักวิจัยมีแนวคิด คิดค้นหานวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะทำให้สิงอมควันได้ลดละเลิก ลูกอมเม็ดหญ้าหมอน้อยเลิกบุหรี่ ผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดลรวี ลีลารุ่งระยับ อาจารย์คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้วิจัยสมุนไพรหญ้าหมอน้อย หรือหญ้าดอกขาว เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งในตระกูลหญ้าพบได้ทุกที่ในเขตตัวเมืองและชนบท จากการวิจัยพบว่าสมุนไพรหญ้าหมอน้อย สามารถลดอัตราการสูบบุหรี่ได้ดี โดยไม่มีอาการข้างเคียง แต่ต้องทำควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองที่ต้องการจะเลิกสูบบุหรี่ด้วย
เราจากการวิจัยนะครับเนาะเราพบว่าเราสามารถช่วยให้คนเลิกได้เนี่ยก็น่าจะไม่เกินประมาณ 10 วันนะครับ10 วันคือสามารถที่จะลดการสูบบุหรี่ลงได้เกือบ 80% หรือ 90% นะครับที่เหลือก็อาจจะเป็นการหักดิบไปเลยนะครับส่วน ถ้าเป็นรูปแบบอื่นที่ผ่านมาในลูกโอในสมุนไพรตัวนี้ซึ่งในอดีตก็จะมีการจำหน่ายก็คือเช่นชาชงหรือว่าเป็นแบบ ชาชงที่เราเห็นทั่วไปที่จำหน่ายกันนะครับอันนั้นจะสามารถช่วยในการลดหรือเลิกบุหรี่ได้ประมาณ 14-20 วันก็ค่อนข้างนานกว่านะครับดังนั้นในตัวสมุนไพรตัวนี้เนี่ยเป็นลูกอมเนี่ยจะค่อนข้างมีความเข้มข้นสูงแล้วก็ผ่านมีการพัฒนานะครับเข้าสู่ทางเภสัชกรรมนะครับที่ถูกต้องตามหลักเภสัชแล้วก็การผลิตสมุนไพรโบราณนะครับก็ค่อนข้างโดดเด่นกว่าตัวสมัยก่อนนะครับผม
ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาประสิทธิภาพและประสิทธิผลของสมุนไพรให้กับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ มีทั้งแบบชงชา แบบเคี่ยว และแบบลูกอมอัดเม็ด การทดลองใช้สมุนไพรย่าหมอน้อยในครั้งนี้จึงสามารถทำได้2วิธีคือ 1. ยาเคี่ยวที่ใช้หม้อดินโดยใช้สมุนไพรย่าหมอน้อยที่มีลักษณะดอกตูม1ส่วนต่อน้ำ3ส่วนและเคี่ยวให้เหลือ1ส่วนก่อนดื่มเมื่อมีอาการอยากบุหรี่ 2. ค่ะ แบบชงชากับน้ำร้อนดื่มหลังอาหาร3มื้อซึ่งวิธีเหล่านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ด้วยการใช้สมุนไพรและสามารถลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ในประเทศได้ค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือแบบลูกอมอัดเม็ดค่ะ
เราเคยทำมาก่อนคือน้ำเคี่ยวในสูตรปริมาณน้ำเคี่ยวของสมุนไพรเนี่ยก็ใช้คือน้ำเคี่ยว1วัน1แก้วต่อวันนะครับใน1แก้วเราก็มาทำให้เป็นเม็ด10 เม็ดต่อวันเหมือนกันดังนั้นเนี่ยใน1วันเนี่ยเราก็จะใช้ก่อนสูบบุหรี่ทุกครั้งก่อนอยากบุหรี่ก็คืออมมันอมแล้วก็จนละลายในปากแล้วก็ค่อยสูบบุหรี่นะครับก็1วันจะให้ไม่เกิน10 เม็ด1วันนะครับเทียบเท่ากับสูตรเดิมที่เราเคยศึกษาวิจัยมาก่อนนะครับผมเราได้นำไปใช้ในการ เลิกบุหรี่ในกลุ่มคนสูบบุหรี่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าช่วยคนสูบบุหรี่เลิกได้ประมาณเกือบ 80-90% นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลือกตัวใหม่น่าจะมาช่วยในกลุ่มคนเหล่านี้ได้ครับผม
อุปสรรคที่สำคัญที่จะทำให้ลูกอมย่าหมอน้อยไม่ประสบความสำเร็จคือความไม่ตั้งใจจริงของผู้ที่ต้องการจะเลิกบุหรี่หรือลูกอมหมดแล้วหาซื้อไม่ได้กินกินหยุดหยุดก็อาจทำให้มีผลต่อการเลิกบุหรี่ที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหากภาครัฐช่วยส่งเสริมให้มีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายครบวงจรและต่อยอดเชิงพาณิชย์ก็จะทำให้มีผลิตภัณฑ์ทางเลือกเกิดขึ้นอีกทางเลือกหนึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการลดปริมาณนักสูบบุหรี่ในประเทศไทยลดน้อยลง ซึ่งจะเป็นผลดีในการลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลคนไข้กลุ่มนี้เป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะณัฐวุฒิ วากดวนถ่ายภาพปุณธนิตาวากดวนรายงาน
หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ